สวัสดีครับพวกผมบิงบิงไดครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กับ Tesla Store ในอเมริกานะครับ ก็เป็นหนึ่งใน Tesla Store ที่ผมน่าจะมาบ่อยที่สุดแล้วล่ะ มันใกล้บ้านมากเลย ในตอนที่ผมยังอยู่เมืองนี้เนาะก็เมืองดาลัสรัฐเท็กซัส ก็อยู่กันในห้างแบบนี้แหละครับ Tesla Store ห้องแถวแบบเล็กๆ เดี๋ยวเราจะไปชมกันนะว่าใน Tesla Store นี้มีอะไรบ้าง แต่ก็ก่อนไปชมนะครับ ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ ในคลิปนี้ที่ทำให้ผมได้มาถ่ายคลิปนี้นะครับผมบริษัทโจว่านั่นเองนะครับ ก็เป็นของแต่งรถเทสลาไม่ว่าจะเป็นผ้ายาง หรือว่าจะเป็นของแต่งพวกที่กันแดด หรือว่าจะเป็นที่จับมือถืออะไรนะครับ ก็ไปดูกันได้ใน store นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์สำหรับคลิปนี้แล้วกันอ่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันนะครับ ว่าข้างใน store มีอะไรกันบ้าง อันนี้ก็คือด้านในของ store นะครับ Tesla Store ที่อเมริกาก็จะมี Tesla Cybertruck จอดอยู่ประมาณนี้นะครับ รุ่นที่จอดอยู่ก็จะเป็นรุ่นตัว Dual Motor ไม่ใช่ Foundation Series นะครับ ก็ผมเคยรีวิว Tesla Cybertruck ไปแล้วนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับ ก็อาจจะไม่ได้รีวิวมากในคลิปนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นก็คือจะมีตัว Tesla Cybertruck จอดอยู่ข้างหลังตรงนี้ สามารถใช้มือจับเปิดได้ปกติทั่วไป คนก็เข้ามาเล่นกันได้นะครับ ครับ อันนี้ก็เป็น frunk ของ Tesla Cybertruck นะครับ รีวิวไปแล้วอาจจะขอรีวิวเพิ่มแล้วกันวันนี้ ก็กดปุ่มนี้ตรงนี้นะครับ จะอยู่ตรงกลางตรงป้ายทะเบียนพอดีเลย กดอย่างนี้ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับ มีแต่ความคม ตรงนี้เขาก็พลาสติกลบความคมให้แล้วนะ ตรงนี้แต่ตรงนี้คมเลย เหลี่ยมเลย โอ้โห ก็จะมีกล้องหน้านะครับ ที่ผมรู้สึกว่าก็จะเหมือนกับตัว Tesla Model Y มาให้ ตัวใหม่นะ Launch Series ตอนนี้มี 3 ตัว Tesla มี 3 รุ่นที่มีกล้องหน้านะครับ ก็จะมี Tesla Cybertruck Tesla Model Y Launch Series แล้วก็ Tesla Semi Truck นะครับ เดี๋ยวจะปิดให้ดูแล้วกัน เนี่ยปุ่มปิดอยู่ตรงนี้ Tesla Cybertruck จะเป็นรถ Tesla คันเดียวในบรรดา Tesla ทั้งหมดเลยนะ ที่ frunk เป็นไฟฟ้าครับ ที่เหลือ frunk มือนะครับ Model S Model X Model 3 Model Y frunk มือหมดเลย เดี๋ยวเราจะมาดูตรง Tunnel นะครับ ว่าใช้เวลาปิดกี่วินาทีนะครับ นานนะ อ่ะเวลาเปิดแล้วกัน ประมาณนี้นะครับก็ ถ้าจะเปิดทั้งก็กดปุ่มนี้ได้นะครับเปิดฝาท้าย เปิด auto ครับแต่ปิด manual นะครับ อันนี้เป็น gimmick detail เล็กๆน้อยๆนะที่ว่าคนไม่ค่อยเห็นกันนะครับจะเห็นตัวนี้ไหมเดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูนะ ปิดประตูก่อน เห็นไหมครับ มันใช้ตรงนี้ในการดันประตูออก <laughs> ซึ่งเป็นแบบกิมมิคเล็กๆน้อยๆมากเพราะว่าประตูของ Tesla Cybertruck เนี่ยมันเรียบด้วยตัวรถเลยไงเวลาเราเปิดออกเนี่ย มัน ถ้าไม่ดันออกอ่ะมันก็จะติดแนบเลยไงเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะมีตัวเหล็กเนี่ยเห็นไหมดันออกมาหน่อย นะครับ ซึ่ง เป็นรายละเอียดอะไรที่เล็กๆน้อยๆอ่ะข้างหน้าก็มีนะเนี่ยดูดิ เดี๋ยวดูนะครับผมกดเปิดผมกดเปิดออกเนี่ยเห็นไหมว่ามันยังดันอยู่เนี่ยพอออกมา ทันไหม <laughs> ประมาณนี้ อันหนึ่งนะครับว่า ในกรณีประตูไฟฟ้าไม่ทำงานนะครับก็จะมีประตูฉุกเฉินสายประตูฉุกเฉินตรงนี้
Okay, so you pull these down, you still have
เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น heat pump นะครับก็เป็นอะไรที่พังกันมันดีฮะพังเร็วกว่าแบตแน่นอนครับมอเตอร์กับแบตไม่พังนะไอ้ตัวนี้เราจะพังบ่อยมากเป็นหัวใจสำคัญในการควบคุมอุณหภูมิของตัวรถเทสลาเลยจะมีทั้งตัว Super Manifold มันเขียนว่าคำว่า Super Manifold เลยนะเห็นไหม ผมเคยพูดเรื่องนี้ไปกับพี่ต้นน้ำหมาแล้วนะอาจจะไม่พูดในนี้นะครับก็ประมาณนี้อันนี้จะเป็นตัว heat pump ของ Tesla หัวใจของ Tesla Model 3 Model Y นะครับแต่ของ Cybertruck เนี่ยจะใช้เป็น Super Manifold V2 นะครับก็มาถึงอีกส่วนนะครับก็จะเป็นตัวมอเตอร์ของ Tesla Model S Plaid นะครับก็ตั้งไว้ตั้งหงาตาอย่างนี้เลยมันคือ Tesla Model 3 Performance 2 ตัวมาประกบกันนะครับ และนี่คือความแรง 1,000 แรงม้านะครับ อีกอันนึงก็คือจะไม่มี Tesla Model Y ตัว Launch Series มาตั้งนะครับก็จะเป็น Tesla Model Y ตัวธรรมดา ผมว่า Panel Cap ก็ทำดีขึ้นนะ นี่อย่างนี้ นะ ตัวนี้จะเป็นตัวฮาร์ดแวร์ 4.0 นะครับ ก็ถ้าเราดูดีๆ ตรงนี้จะเป็น Red Eye Dot เห็นไหมมันจะเป็น Red Eye Dot ตัวนี้ ไอ้นี่ผมเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเพิ่งค้นพบกับ Model Y ตัวเก่านะ คือเป็นตัวปี 2025 แล้วกัน ไม่ได้ตัวเก่ามาก คือว่าตรงตำแหน่ง seat belt อ่ะ มันเปลี่ยนไปปะจากที่อยู่ตรงเสาอ่ะ ตรงนี้แล้วกันน่าจะเห็นชัด จากที่อยู่ตรงเสาอ่ะ มันเถิบออกมาไปอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจะปิดเบาะหรือพับเบาะมันจะไม่ติดละเดี๋ยวผมพับคืนให้ดูนะ แล้วเบาะมันก็จะไม่แนบชิดกับตรงนี้ไปแล้วอ่ะ มันจะมีช่องว่างห่างเลย ผมเพิ่งมาเห็นนะว่ามีการเปลี่ยนแปลง แต่ของ Model Y Launch Series เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าตัว Seat Belt เนี่ยจะไม่ได้อยู่ตรงเสา C pillar ละจะเหยียบไปอยู่ข้างหลังแทน เราจะดึง Seat Belt ไงวะเนี่ย อ๋อ ดึงอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวดูฝั่งนี้แล้วกัน เห็นไหมอันนี้ชัดเลย เนี่ย Seat Belt ไปอยู่ตรงนั้นละ เปลี่ยนตำแหน่งนะครับ อันนี้คือของปี 2025 นะครับ รู้สึกว่าข้างหลังจะเหมือนกับตัว Launch Series แหละ คือไม่รู้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ แต่ตรงนี้ก็โหลึกอะ แล้วก็ จะมีตรงนี้ วันนั้นผมไปถ่าย Launch Series ผมถ่ายตรงนี้ไว้ แล้วก็ทุกอันนะครับจะมาพร้อมกับที่ปิดแผ่นหลังละ ก็ตั้งแต่ปี 2024 ไป จะได้ตัวปิดแผ่นหลังตัวนี้มานะครับ เดี๋ยวผมลองปิดให้ดูแล้วกัน ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นแผ่นปิดแผ่นหลังละ คือที่ฝั่งแคลิฟอร์เนียจำเป็นมากเลยนะ เพราะว่าคนทุบรถบ่อยเราไม่อยากให้ใครรู้หรอกว่าเราเก็บอะไรไว้ข้างหลัง เดี๋ยวผมลองปิดดู ฝาท้าย เนี่ยมันก็จะมองไม่เห็นว่าข้างในโหแต่มืดมืดมาก ฟิล์มคันนี้มืดมาก ไม่รู้วันที่ส่งมอบนี่จะมืดอย่างนี้ไหมเนี่ย แผ่นหลังตัวนี้มันไม่ได้แบบดึงรูดนะ มันเป็นแผ่นแข็งๆอย่างนี้นะครับ เวลาจะเอาก็ต้องดัน มันปิดครึ่งหนึ่งก็ได้อะ หรือจะเก็บไปเลยก็ได้ อย่างนี้ ใช่ไหม เก็บอย่างนี้ไปเลยเหรอ ถัดไปส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นตัวwireless charger นะครับ ตัวนี้ก็ มีสี นี่สีเดียวกับสีรถเลยนะ สีขาว สีดำ สีน้ำเงิน สีเทา สีแดงเลยนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น power bank พกพา แล้วก็นี่จะเป็น wireless charger แล้วก็กระปุกน้ำ กระติกน้ำ อาจจะมองเห็นสีไม่ชัด จะเป็นสี ultra red กับสีน้ำเงิน แล้วก็มีหมานะครับสำหรับ dog mode อะไรอย่างนี้นะครับ ข้างบนก็จะเป็นรถโมเดล จะมี Tesla Cybertruck Model X แล้วก็ Model S แล้วก็หมวกนกฮูกนะครับ การจัด store ของอเมริกาก็จะเป็นมินิมอลอย่างนี้นะครับ เพราะว่า store มันเล็กนะครับฝั่งนี้ก็จะเหมือนกัน แก้วนี้ผมมีละ ก็จะเป็น Cyber Mug หรือเปล่าแล้วก็มีกระติกน้ำนะครับ นี่จับได้ขอบคุณนะ แล้วนี่ก็เป็นTesla Powerwall น่าจะรุ่นหนึ่งมั้ง แล้วก็ธรรมดาทั่วไปก็จะมี Tesla กระเบื้องนะครับ อันนี้เป็น Tesla Solar Cell แต่เป็นกระเบื้องที่แบบไว้แปะบนฝาบ้านเลย แล้วนี่ก็จะเป็นโซลาร์เซลล์ที่แบบเป็นแผ่น อันนี้เป็นโซนที่ไม่ค่อยมีใครสนใจ ส่วนใหญ่ก็จะมาดูรถกัน ก็จะดูรถสองคัน เสียดายเสียดายที่ไม่ได้มีTesla Model Y Launch Series ที่นี่นะครับ อันนี้ผมก็พามาด้านล่างนะครับ ก็เป็นอีกที่หนึ่งแล้วกันที่สำหรับลองรถก็เป็น Demo Drive ก็เป็น Self นะฮะ Self Demo Drive ก็จะมี Tesla Model 3 ตัวเก่า Model Y ก็ตัวเก่าเหมือนเดิมนั่นแหละModel Y Model Y แล้วก็จะมี Model 3 ตัวใหม่ Highland นะครับ แล้วก็ หัวหน้า Model 3 ตัวใหม่มันสวยๆเนาะแล้วก็มี Cybertruck Model X แล้วก็ Model Y นะครับ ก็อย่างหนึ่งเลยที่จะบอกว่าเมืองดาลัดที่ผมอยู่เนาะเขาจะแยกเป็นอย่างนี้คือ Store Showroom อะที่เราเห็นไปข้างบนเมื่อกี้เนี่ยเอาไว้สำหรับโชว์อย่างเดียวว่ามีสินค้าอะไรบ้าง แล้วก็ให้ทุกคนได้มาดู แต่ถ้าเกิดจะไป pick up รถอะส่วนใหญ่จะไม่ได้ pick up ที่นี่นะ ไม่ได้ pick up ที่นี่เลย ที่นี่มีแค่เอาไว้โชว์อย่างเดียว มีทั้ง Demo Drive และโชว์ แล้วก็ถ้าจะไปซ่อมรถ หรือว่าจะไป pick up รถเนี่ยจะอยู่ตรง Cedar Spring ก็จะอยู่แถว Love Field Airport เพื่อไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ ก็แบ่งเป็นประมาณนี้ ผมว่าเชื่อว่าในไทยนะ คือหลังจากนี้ไปเดี๋ยวมันก็จะพัฒนาใน business model ประมาณนี้แหละ ก็คือถ้าเราจะ demo drive ก็ไปตามห้าง ก็จะมีจุดชาร์จ AC ต่างๆ ใช่ป่ะ แล้วก็เราเดินเข้าไปในรถแล้วก็ demo drive ได้เลย เหมือนกับที่นี่แหละและนี่คือ demo drive แบบ self demo drive เลยนะ เดินเข้ามาปุ๊บกด unlock รถจากมือถือ phone key แล้วก็ขึ้นไปขับได้1ชั่วโมงนะครับ ก็ มันก็เป็น business model ประมาณเนี้ยแล้วก็ถ้า อนาคตนะ ผมว่าถ้าจะไปไทยก็อาจจะมีความเป็นไปได้ประมาณนี้ แล้วก็เวลาจะไปรับรถก็อาจจะไปรับที่อย่างเช่นที่ Tesla Thailand รามคำแหงเนาะก็เหมือนกันที่นี่ก็จะไปรับที่Cedar Spring มี2 option ก็คือไปรับที่ Cedar Spring หรือว่าไปรับที่ บ้านคือ Delivery ส่งที่บ้านเลยก็แล้วแต่ว่าจะเอา option ไหนนะครับ ประมาณนี้นะครับ business ของ Tesla มันก็ไม่มีอะไรซับซ้อน ส่วนการซ่อมก็จะมี Tesla Service Center ศูนย์ใหญ่ในดัลลัสก็อยู่ตรง Cedar Spring นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแค่ Demo Drive แล้วก็เป็น Tesla Store ที่หนึ่ง Tesla Store ในเขต DFW area น่าจะมีประมาณ 4-5 สาขาแล้วมั้ง แต่สาขานี้เป็นสาขาที่ผมมาประจำนะครับ ก็เดี๋ยวรอบหน้าไปนี่อาจจะได้ Demo Drive Tesla Model Y แล้วล่ะครับ จบกันไปแล้วนะครับเกี่ยวกับคลิปรีวิว Tesla Store ในอเมริกานะครับ ก็เดี๋ยวว่างๆ ผม จะพาไปรีวิว test drive แล้วกัน Demo Drive Tesla Model Y นะครับ แต่ว่าเป็นตัวใหม่ เดี๋ยวมาดูกันว่า Full Self Driving Tesla Model Y Hardware 4.0 ตัวใหม่จะเป็นยังไงนะครับ ก็ติดตามชมช่อง Blink Drive แล้วกันนะครับ ก็กดไลค์กด Subscribe ทิ้งไว้แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราจะมา Demo Drive กันที่นี่ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย คือจริงๆเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ว่าไอ้ตรงข้างหลังเนี่ยที่เป็น Demo Drive เนาะตรงเนี้ยมันไม่สุดแค่นี้นะ มันยังมีตรงนี้อีก Tesla Cybertruck สำหรับ Demo Drive นะครับ แล้วก็จะมี Tesla Model Y Model S ที่มันจอดชาร์จเต็มแล้ว แต่ว่าที่จอดตรงนี้มันน้อยมาก เขาก็จะมาจอดกันในเหลือบของตรงนี้ นี่ก็จะมีตัว Model 3 Model Y อะไรพวกนี้ อันนี้เป็นรถ Test Drive นะครับ ก็จะมี Model 3 ตรงนี้ แล้วก็ Model Y ตรงนั้น Model 3 ตรงนั้น Model S เนี่ยเห็นไหม คือรถพวกนี้เป็นรถของบริษัทเทสลาหมดเลย ไม่ใช่เป็นรถเจ้าของนะ ไม่ใช่แบบมีเจ้าของนะ เป็นรถที่แบบสำหรับทำ Demo Drive นะครับ ก็จอดทิ้งไว้กัน